คุณรู้ไหมคะว่าทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่หลายๆ คนนึกถึงคืออะไร ใช่แล้วค่ะคือกาแฟสักแก้วหนึ่ง โดยเฉพาะกาแฟสำเร็จรูปที่สะดวกสบาย ชงง่ายราคาไม่แพง และที่สำคัญคือหาซื้อได้ทุกที่แต่คุณเคยสงสัยไหมคะว่ากาแฟสำเร็จรูปที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันนี้มันดีหรือไม่ดีกับสุขภาพของเรา โดยเฉพาะในวัยที่เราอายุมากขึ้นแล้ว บางคนบอกว่ากาแฟสำเร็จรูปไม่ดีมีน้ำตาลเยอะมีสารเคมีแต่บางคนก็บอกว่าถ้าดื่มให้ถูกวิธีก็ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้ว เราจะดื่มกาแฟสำเร็จรูปอย่างไร ให้ดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะสำหรับเราที่อายุ หกสิบ ขึ้นไป ซึ่งร่างกายเราต้องการการดูแลพิเศษมากขึ้น หมอหลายท่านยอมรับเลยนะคะว่ากาแฟสำเร็จรูปไม่ได้เป็นของต้องห้ามสำหรับผู้สูงอายุแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักดื่ม ให้ถูกวิธีในวิดีโอนี้เราจะพูดถึง สาม วิธีที่หมอยอมรับที่จะช่วยให้เราดื่มกาแฟสำเร็จรูปได้อย่างปลอดภัย และดีต่อสุขภาพของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่ดื่มปริมาณที่เหมาะสม และวิธีเลือกกาแฟให้เหมาะกับตัวเรา พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีแรกคืออะไร วิธีแรกที่หมอแนะนำและนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ เลยนะคะนั่นคือเรื่องของการเลือกกาแฟสำเร็จรูปที่มีน้ำตาลน้อย หรือไม่มีน้ำตาลเลยคุณรู้ไหมคะว่ากาแฟสำเร็จรูปแบบ สาม อิน หนึ่ง ซองเล็กๆ ที่เราซื้อกันตามร้านสะดวกซื้อนั้น ในซองหนึ่งอาจมีน้ำตาลมากถึง สามถึงสี่ ช้อนชาบางยี่ห้ออาจมีมากกว่านั้น โดยซ้ำถ้าเราดื่มวันละ สองถึงสาม แก้วลองคิดดูสิคะว่าเราจะได้รับน้ำตาลเข้าไปในร่างกายมากแค่ไหนสำหรับผู้สูงอายุแล้ว การได้รับน้ำตาลมากเกินไปนี้เป็นอันตรายมากค่ะเพราะเมื่ออายุมากขึ้นระบบการเผาผลาญของเราทำงานช้าลงร่างกายไม่สามารถจัดการ กับน้ำตาลได้ดีเท่าตอนหนุ่มสาวน้ำตาลที่มากเกินไปนี้เป็นสาเหตุหลักของโรคเบาหวานโรคหัวใจ และความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุอยู่แล้ว ดังนั้นวิธีแรกที่หมอแนะนำคือให้เราเปลี่ยนมาดื่มกาแฟสำเร็จรูปที่ไม่มีน้ำตาล หรือที่เรียกกันว่ากาแฟดำสำเร็จรูปตอนแรก อาจจะรู้สึกขมไปหน่อย ไม่อร่อยเท่าแบบที่มีน้ำตาลแต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเราดื่มติดต่อกันสักพักเราจะเริ่มชินและชอบรสชาติของกาแฟแท้ๆที่ไม่หวานจัดถ้าจะให้ดีที่สุด เราควรเลือกกาแฟสำเร็จรูปที่เป็นกาแฟบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิ่งเจือปน ไม่มีครีมเทียม ไม่มีน้ำตาล อ่านฉลากให้ดีๆนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างบางยี่ห้อดูเหมือน จะเป็นกาแฟดำแต่ก็ยังมีน้ำตาลซ่อนอยู่เราต้องระวังให้ดี แต่ถ้าเรายังไม่ชินกับรสขมของกาแฟดำเราสามารถเพิ่มความหวาน ให้กับกาแฟได้ด้วยวิธีที่ดีกว่านั่นคือการใช้สารให้ความหวานทางเลือกเช่น สตีเวียหรืออิริทริทอลที่ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้น หรืออีกวิธีหนึ่งที่หลายคนทำกันคือเติมนมสดจืดลงไปในกาแฟจะช่วยให้กาแฟมีรสชาติที่นุ่มนวลขึ้นไม่ขมเกินไปและยังได้แคลเซียมจากนมด้วย ซึ่งดีสำหรับกระดูกของเราในวัยนี้แต่ต้องเป็นนมจืดนะคะไม่ใช่นมหวาน เพราะถ้าใส่นมหวานก็เท่ากับเราเติมน้ำตาลเข้าไปอีกก็จะกลับไปเจอปัญหาเดิมอีกแหละค่ะ อีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจคือการเลือกกาแฟสำเร็จรูปแบบ สอง in หนึ่ง ที่มีกาแฟกับครีมเทียมอย่างเดียว แต่ไม่มีน้ำตาลแล้ว เราค่อยปรับความหวานเองตามที่ต้องการวิธีนี้จะช่วยให้เราควบคุมปริมาณน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นที่สำคัญคือต้องฝึกลดปริมาณน้ำตาลลงเรื่อยๆจนกระทั่งเราสามารถดื่มกาแฟโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็จะดีที่สุดค่ะหลายคนที่เคยทำแบบนี้บอกว่าหลังจากที่เลิกดื่มกาแฟหวานไปได้สักพักกลับไปดื่มกาแฟหวานอีกทีรู้สึกหวานจัดเกินไปเสียอีกแสดงว่าลิ้นของเราปรับตัวได้จริงๆนะคะ การเลือกกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลหรือมีน้ำตาลน้อยนี้ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องป้องกันโรคเบาหวานเท่านั้นนะคะมันยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจลดอาการอักเสบในร่างกายและที่สำคัญคือช่วยให้เรามีพลังงานที่สม่ำเสมอตลอดทั้งวันไม่ใช่แบบที่พลังงานพุ่งขึ้นสูงแล้วก็ตกลงมาอย่างรวดเร็วเหมือนตอนที่เราทานน้ำตาลเยอะๆเมื่อพลังงานสม่ำเสมอเราก็จะรู้สึกไม่ง่วงง่ายไม่เหนื่อยล้าง่ายสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนระวังเกี่ยวกับการเลือกกาแฟสำเร็จรูปนั่นคือเรื่องของครีมเทียมค่ะหลายๆยี่ห้อของกาแฟสำเร็จรูปใส่ครีมเทียมที่ทำมาจากน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันมะพร้าวซึ่งมีไขมันอิ่มตัวสูงไขมันอิ่มตัวนี้ถ้าได้รับเข้าไปมากเกินไปก็จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เราควรเลือกกาแฟดำบริสุทธิ์ที่ไม่มีครีมเทียมเลยแล้ว ถ้าอยากได้ความครีมมี่ก็เติมนมสดจืดลงไปดีกว่าค่ะแต่ถ้าเราชอบดื่มกาแฟแบบมีครีมก็ให้ดูฉลากกว่าครีมที่ใช้เป็นชนิดไหนเลย อึกแบบที่มีไขมันต่ำกว่าและจำกัดปริมาณการดื่มไม่ให้มากเกินไป ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีที่สองกันบ้างค่ะนั่นคือการดื่มกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะ และในเวลาที่เหมาะสมเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะแม้ว่ากาแฟจะมีประโยชน์แต่ถ้าดื่มมากเกินไปหรือดื่มผิดเวลาก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับสุขภาพของเราได้ค่ะหมอทั่วไปแนะนำว่าสำหรับผู้สูงอายุควรดื่มกาแฟไม่เกินวันละ สองถึงสาม แก้วหรือประมาณ สองพัน สามพัน มิลลิกรัมของคาเฟอีนต่อวันซึ่งก็คือประมาณ สองถึงสาม ช้อนชาของกาแฟสำเร็จรูปค่ะถ้าเราดื่มมากกว่านี้ อาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงได้เช่นนอนไม่หลับหัวใจเต้นเร็วรู้สึกกระวนกระวายหงุดหงิดง่ายแหล่ พระอาจจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ด้วย สิ่งที่หลายคนมักจะไม่ทราบก็คือว่าความไวต่อคาเฟอีนของเราจะเพิ่มขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นถ้าตอนเราอายุน้อยๆอาจจะดื่มกาแฟได้หลายแก้วแล้ว ก็ยังนอนหลับได้สบายแต่พอเราอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แล้วแค่ดื่มกาแฟสักแก้วเดียวในช่วงบ่ายก็อาจจะทำให้เรานอนไม่หลับในตอนกลางคืนได้นี่เป็นเพราะว่าตับของเราทำงานช้าลงใช้เวลานานขึ้นในการกำจัดคาเฟอีนออกจากร่างกาย ดังนั้นคาเฟอีนก็จะอยู่ในระบบของเราได้นานขึ้นส่งผลให้เรารู้สึกตื่นตัวได้นานขึ้นด้วย เพราะเหตุนี้หมอจึงแนะนำว่าผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหลังเวลาสองโมงเย็นส่วนใหญ่แล้ว เราควรดื่มกาแฟในช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงเท่านั้นข้าวิธีนี้จะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีในตอนกลางคืนและการนอนหลับที่มีคุณภาพนี้สำคัญมากๆสำหรับสุขภาพของผู้สูงอายุเพราะขณะที่เรานอนหลับร่างกายจะทำการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและช่วยให้สมองของเราทำงานได้ดีขึ้นถ้าเรานอนไม่หลับหรือนอนไม่เพียงพอก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราในหลายๆด้านค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับการดื่มกาแฟก็คือเรื่องของน้ำในร่างกายค่ะกาแฟมีสารที่ทำให้ขับปัสสาวะมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าเราจะเสียน้ำจากร่างกายมากขึ้น ถ้าเราดื่มกาแฟมากๆ โดยไม่ดื่มน้ำเปล่าเพิ่มก็อาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำ ได้อาการขาดน้ำ ในผู้สูงอายุนั้น อันตรายมากนะครับ เพราะอาจทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำ เวียนศีรษะหกล้ม และในรายที่รุนแรงอาจทำให้ไตทำงานผิดปกติได้ ดังนั้นทุกครั้งที่เราดื่มกาแฟเราควรดื่มน้ำเปล่าตามด้วยอย่างน้อยหนึ่งแก้ว ข้อวิธีง่ายๆ ที่จะจำได้ก็คือดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วทุกครั้งที่ดื่มกาแฟ ฟอหนึ่งแก้วแบบนี้จะช่วยให้ร่างกายของเรามีน้ำเพียงพอตลอดเวลา สำหรับเรื่องเวลาในการดื่มกาแฟมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะนั่นคือไม่ควรดื่มกาแฟทันทีหลังตื่นนอนหลายคนชอบดื่มกาแฟเป็นอย่างแรกเมื่อตื่นขึ้นมา แต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดสำหรับดื่มกาแฟนะครับเพราะในตอนเช้าร่างกายของเรามีระดับของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่สูงอยู่แล้วซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรารู้สึกตื่นตัวถ้าเราดื่มกาแฟในช่วงนี้ก็จะทำให้ระดับคอร์ติซอลยิ่งสูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการเครียดกระวนกระวายและในระยะยาวอาจส่งผลเสียต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ ดังนั้นควรรออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหลังตื่นนอนค่อยดื่มกาแฟจะดีกว่าค่ะหรือถ้าเป็นไปได้ให้ดื่มกาแฟหลังทานอาหารเช้าประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง วิธีนี้จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากกาแฟได้เต็มที่โดยไม่ส่งผลเสียต่อระบบฮอร์โมนของเราและยังช่วยลดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารอีกด้วยเพราะกาแฟมีความเป็นกรดซึ่งอาจทำให้กระเพาะอาหารระคายเคืองได้โดยเฉพาะถ้าดื่มขณะท้องว่างการดื่มกาแฟหลังอาหารจะช่วยลดปัญหานี้ได้ค่ะ นอกจากนี้เราควรสังเกตร่างกายของเราเองด้วยนะคะว่า เรามีอาการแปลกๆหลังดื่มกาแฟหรือไม่บางคนอาจจะมีอาการปวดท้องท้องอืดหรือปวดศีรษะหลังดื่มกาแฟถ้าเกิดอาการแบบนี้อาจแสดงว่าร่างกายของเราไม่เหมาะกับการดื่มกาแฟมากเกินไปหรืออาจจะเป็นเพราะดื่มผิดเวลาเราควรลองปรับลดปริมาณลงหรือเปลี่ยนเวลาในการดื่มดูค่าและถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอย่าฝืนดื่มต่อไปถ้าร่างกายบอกว่าไม่โอเคนะคะ มีอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับการดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม ที่อยากจะพูดถึงนั่นคือเรื่องของการดื่มกาแฟกับยาค่ะถ้าเรากำลังทานยาอยู่โดยเฉพาะยาความดันโลหิตสูงยาโรคหัวใจหรือยาบางชนิดเราควรระวังเรื่องของการดื่มกาแฟเพราะคาเฟอีนอาจมีปฏิกิริยากับยาบางชนิดทำให้ยาออกฤทธิ์มากเกินไปหรือน้อยเกินไปบางครั้งแพทย์อาจแนะนำให้เว้นระยะเวลาระหว่างการทานยากับการดื่มกาแฟอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ดังนั้นถ้าเรากำลังทานยาอยู่ควรถามแพทย์หรือเภสัชกรก่อนว่า เราสามารถดื่มกาแฟได้หรือไม่และถ้าดื่มได้ควรดื่มเมื่อไหร่ดีที่สุด ฮะ ทีนี้เราก็มาถึงวิธีที่สามแล้วค่ะซึ่งเป็นวิธีที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้กันนั่นคือการเลือกกาแฟสำเร็จรูปที่มีสารอาหารเสริมที่เป็นประโยชน์ค่ะ ปัจจุบันนี้มีกาแฟสำเร็จรูปหลายยี่ห้อที่เพิ่มสารอาหารดีๆเข้าไปเช่นคอลลาเจนวิตามินต่างๆแร่ธาตุหรือสารสกัดจากสมุนไพรซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มีประโยชน์สำหรับสุขภาพของเราในวัยนี้ค่ะแต่ที่สำคัญคือเราต้องเลือกให้เป็นนะคะไม่ใช่ว่าเห็นมีคำว่าวิตามินหรือคอลลาเจนก็ซื้อทันทีต้องอ่านฉลากให้ดีก่อนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องน้ำตาลและครีมเทียมถ้ากาแฟมีคอลลาเจนแต่ มีน้ำตาลเยอะก็อาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ค่ะ สารอาหารเสริมที่น่าสนใจสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะหาได้ในกาแฟสำเร็จรูปได้แก่คอลลาเจนก่อนเลยค่ะคอลลาเจนนี้ดีสำหรับผิวพรรณข้อต่อและกระดูกซึ่งเป็นส่วนที่ผู้สูงอายุมักจะมีปัญหาการดื่มกาแฟที่มีคอลลาเจนเสริมอยู่ก็จะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราได้ค่ะ อีกสารหนึ่งที่ดีคือวิตามินดีซึ่งสำคัญมากสำหรับกระดูก และระบบภูมิคุ้มกันของเราหลายคนในวัยนี้มักจะขาดวิตามินดีโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยออกแดดถ้ามีกาแฟที่เสริมวิตามินดีก็จะช่วยได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกาแฟสำเร็จรูปที่เสริมแคลเซียมซึ่งก็ดีสำหรับกระดูกของเราเช่นกันหรือบางยี่ห้อก็มีการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระเช่นวิตามินอีหรือสารสกัดจากชาเขียวซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ลดความเสี่ยงของโรคต่างๆและช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสขึ้นอย่างไรก็ตามเราต้องระวังว่าบางยี่ห้ออาจจะโฆษณาเกินจริงหรือใส่สารอาหารเสริมในปริมาณที่ไม่เพียงพอที่จะได้ประโยชน์จริงๆดังนั้นควรเลือกยี่ห้อที่น่าเชื่อถือมีใบรับรองจากอย.และระบุปริมาณสารอาหารเสริมที่ชัดเจนค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับกาแฟสำเร็จรูปในปัจจุบันคือการเพิ่มสารสกัดจากสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะเช่นโสมเกาหลีซึ่งช่วยเพิ่มพลังงานและความจำขิงซึ่งช่วยลดการอักเสบและดีต่อระบบย่อยอาหารหรือขมิ้นชันซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงและช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางยี่ห้อก็มีการเสริมเห็ดหลินจือหรือเห็ดชนิดอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อระบบภูมิคุ้มกันสิ่งเหล่านี้ถ้าเลือกได้ถูกต้องก็จะช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับกาแฟของเราได้มากขึ้นค่ะ แต่ที่ต้องเตือนอีกครั้งก็คืออย่าหลงเชื่อโฆษณามากเกินไปนะคะบางยี่ห้ออาจจะอ้างว่ากาแฟของตนมีคุณสมบัติพิเศษมากมายลดน้ำหนักรักษาโรคแก้ปัญหาสุขภาพได้หมดแต่ความจริงแล้วกาแฟเป็นเพียงเครื่องดื่มเสริมไม่ใช่ยาวิเศษที่จะรักษาทุกอย่างได้ค่ะเราควรมองกาแฟเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพควบคู่ไปกับการทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอและตรวจสุขภาพประจำปีถ้าเราทำทุกอย่างครบถ้วนกาแฟที่ดีก็จะเป็นส่วนเสริมที่ช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้ค่ะ นอกจากการเลือกกาแฟที่มีสารอาหารเสริมแล้ว เรายังควรให้ความสำคัญกับคุณภาพของกาแฟนั้นๆด้วยนะคะกาแฟสำเร็จรูปที่ดีควรทำมาจากเมล็ดกาแฟคุณภาพสูงผ่านกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานไม่มีสารปนเปื้อนเลือกยี่ห้อที่มีชื่อเสียงมีใบรับรองคุณภาพและที่สำคัญคือควรตรวจสอบวันหมดอายุด้วยค่ากาแฟที่หมดอายุแล้วหรือใกล้หมดอายุอาจมีรสชาติที่เปลี่ยนไปและอาจมีเชื้อราหรือแบคทีเรียปนเปื้อนได้ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพเลย การเก็บรักษากาแฟสำเร็จรูปก็สำคัญนะคะควรเก็บในที่แห้งเย็น ไม่โดนแดด และปิดฝาให้สนิท ถ้าเป็นกาแฟแบบซอง ก็ควรเก็บในกล่องหรือภาชนะที่ปิดมิดชิด ไม่ให้ความชื้นเข้าไปได้ เพราะความชื้นจะทำให้กาแฟเสียมีเชื้อราและอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะบางคนอาจจะชอบซื้อกาแฟมาเก็บไว้เยอะๆเพื่อความสะดวกแต่ควรระวังเรื่องวันหมดอายุด้วยนะคะไม่ควรซื้อมามากจนเก็บไว้นานเกินไปควรซื้อในปริมาณที่พอดีกับการดื่มภายใน สองถึงสาม เดือนจะดีที่สุดค่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันสักหน่อยนะคะว่าทั้งหมดที่เราพูดมานี้เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรก่อนอื่นเลยคือเลือกกาแฟสำเร็จรูปที่ไม่มีน้ำตาลหรือมีน้ำตาลน้อยเลือกแบบที่เป็นกาแฟบริสุทธิ์ไม่มีครีมเทียมหรือถ้ามีก็ให้เป็นแบบที่มีไขมันต่ำประการที่สองคือดื่มในปริมาณที่พอเหมาะไม่เกินวันละ สองถึงสาม แก้วและดื่มในเวลาที่เหมาะสมคือช่วงเช้าถึงบ่ายสองหลีกเลี่ยงการดื่มหลังสองโมงเย็นและไม่ดื่มทันทีหลังตื่นนอนควรดื่ม หลังอาหารเช้าประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงและอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าตามด้วยทุกครั้งประการที่สามขอ คือเลือกกาแฟที่มีสารอาหารเสริมที่เป็นประโยชน์เช่นคอลลาเจนวิตามินดีแคลเซียมหรือสารสกัด จากสมุนไพรแต่ต้องเช็คให้ดีว่ายังคงไม่มีน้ำตาลมากหรือครีมเทียมมาก การปฏิบัติตามวิธีการเหล่านี้อาจจะฟังดูยุ่งยากไปหน่อยในตอนแรกค่ะแต่เชื่อเถอะว่า ถ้าเราเริ่มทำทีละอย่างเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก่อนเช่นการลดน้ำตาลลงทีละนิด หรือการเว้นเวลาระหว่างตื่นนอนกับดื่มกาแฟแล้วค่อยๆเพิ่มการเปลี่ยนแปลงอื่นๆทีละอย่างไม่นานเราก็จะชินกับวิธีใหม่นี้และที่สำคัญคือเราจะเริ่มรู้สึกได้ถึงความแตกต่างในสุขภาพของเราค่ะหลายคนที่ปรับเปลี่ยนวิธีดื่มกาแฟตามที่แนะนำนี้บอกว่ารู้สึกมีพลังงานมากขึ้นนอนหลับสบายขึ้นอารมณ์ดีขึ้นและสุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้นด้วยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือถ้าเราเคยดื่มกาแฟมามาก ในแต่ละวันแล้วตัดสินใจจะลดลงทันทีอาจจะมีอาการถอนคาเฟอีนได้นะคะอาการที่พบบ่อยคือปวดหัวเหนื่อยล้าอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายแต่อาการเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นเองภายใน สามถึงห้า วันถ้าเราไม่อยากให้เกิดอาการถอนรุนแรงก็ให้ค่อยๆลดปริมาณลงทีละนิดทีละน้อยค่ะเช่นถ้าเราเคยดื่มวันละห้าแก้วก็ลดเป็นสี่แก้วก่อนทำแบบนี้สักสัปดาห์หนึ่งแล้ว ค่อยลดเป็นสามแก้วทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะถึงปริมาณที่เหมาะสม วิธีนี้จะช่วยให้ร่างกายของเราปรับตัวได้ดีขึ้นและไม่ต้องทนทอ ทุกข์ทรมานกับอาการถอนค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเฉพาะเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจหรือโรคไตก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะว่าสามารถดื่มกาแฟได้หรือไม่และถ้าดื่มได้ควรดื่มมากน้อยแค่ไหนเพราะแต่ละคนมีสภาพร่างกายที่แตกต่างกันสิ่งที่เหมาะกับคนหนึ่งอาจไม่เหมาะกับอีกคนหนึ่งแพทย์จะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าอะไรเหมาะสมกับเราค่ะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยจนไม่กล้าถามเพราะการดื่มกาแฟผิดวิธีอาจส่งผลเสียต่อโรคที่เรามีอยู่แล้วได้นะคะ นอกจากนี้ถ้าเราสังเกตว่า หลังจากดื่มกาแฟแล้ว มีอาการแปลกๆเกิดขึ้นเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะเจ็บหน้าอกเวียนศีรษะมาก หรืออาการอื่นๆ ที่ผิดปกติให้รีบปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องปกติหรือจะหายเองบางครั้งอาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงได้ค่ะและถ้าแพทย์แนะนำให้เลิกดื่มกาแฟก็ควรทำตามเพราะแพทย์คงมีเหตุผลที่ดีอย่าฝืนดื่มต่อไปเพียงเพราะเราชอบหรือติดนะคะสุขภาพของเราสำคัญกว่าค่ะ ทีนี้เรามาคุยกันอีกหน่อยเกี่ยวกับทางเลือกอื่นๆนอกจากกาแฟสำเร็จรูปค่ะถ้าเรามีเวลาและต้องการเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นการทำกาแฟสดจากเมล็ดกาแฟบดก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะกาแฟสดจะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่ากาแฟสำเร็จรูปและไม่มีสารเจือปนต่างๆเราสามารถควบคุมความเข้มข้นปริมาณน้ำตาลและส่วนผสมอื่นๆได้เองตามต้องการแต่ถ้าไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกกาแฟสำเร็จรูปที่เลือกอย่างถูกต้องตามที่เราได้พูดมาก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีอยู่ค่ะสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักเลือกและรู้จักดื่มให้ถูกวิธี อีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้สูงอายุก็คือกาแฟถั่วดำหรือกาแฟข้าวค่ะเครื่องดื่มเหล่านี้ไม่มีคาเฟอีน แต่มีรสชาติคล้ายกาแฟเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเลี่ยงคาเฟอีนหรือดื่ม ในเวลาเย็นโดยไม่กังวลว่าจะนอนไม่หลับถั่วดำมีสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมีโปรตีนใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระส่วนกาแฟข้าวก็มีประโยชน์จากข้าวเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าลองดูข้าวหรือบางคนอาจจะเลือกดื่มชาแทนกาแฟเช่นชาเขียวชาสมุนไพรที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพไม่แพ้กันและมีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะจบวิดีโอนี้เราอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่ากาแฟสำเร็จรูปไม่ได้เป็นศัตรูของสุขภาพถ้าเราเลือกอย่างถูกต้องและดื่มอย่างถูกวิธีกาแฟก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสุขภาพดีของเราได้ค่ะสิ่งสำคัญคือต้องรู้จักเลือกกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลหรือมีน้ำตาลน้อยดื่มในปริมาณที่พอเหมาะไม่เกินวันละ สองถึงสาม แก้วดื่มในเวลาที่เหมาะสมคือช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายสองและเลือกกาแฟที่มีคุณภาพดีมีสารอาหารเสริม ที่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นไปได้อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าตามทุกครั้งและถ้ามีโรคประจำตัวอยู่ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ การเปลี่ยนแปลงนิสัยการดื่มกาแฟอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายในตอนแรกโดยเฉพาะสำหรับคนที่ดื่มกาแฟมาตลอดชีวิตและคุ้นเคยกับรสชาติหวานๆของกาแฟสำเร็จรูปแบบ สาม อิน หนึ่ง แต่จงจำไว้ว่าสุขภาพของเราคือสมบัติที่มีค่าที่สุดค่าการลงทุนเวลาและความพยายามเล็กๆน้อยๆเพื่อปรับเปลี่ยนวิธีดื่มกาแฟให้ดีขึ้นจะคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเราได้รับผลตอบแทนเป็นสุขภาพที่ดีขึ้นมีพลังงานมากขึ้นนอนหลับสบายขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยรวมค่ะ เราหวังว่าข้อมูลที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะและหวังว่าทุกท่านจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ถ้าทุกท่านมีประสบการณ์หรือเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการดื่มกาแฟอย่างมีสุขภาพดีอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆในคอมเมนต์ได้นะคะเพราะการแบ่งปันประสบการณ์จะช่วยให้คนอื่นๆได้เรียนรู้และได้รับประโยชน์ไปด้วยค่ะและถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุในอนาคตค่ะ จำไว้นะคะว่าไม่มีอะไรที่สายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพแม้ว่า เราจะอายุเท่าไหร่แล้ว การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราทำวันนี้ก็สามารถสร้างความแตกต่างใหญ่ๆ ในอนาคตได้ค่าเรียนรู้ที่จะรักและดูแลตัวเอง เพราะร่างกายของเราคือบ้านที่เราจะต้องอาศัยอยู่ตลอดไป ยิ่งเราดูแลดีเท่าไหร่มันก็จะดูแลเราได้นานเท่านั้น ข้าขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุข และมีชีวิตที่เต็มเปี่ยม ในทุกๆวันนะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราในวันนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ